เด็กเอ๋ย เด็กน้อย โอ๊ย ทำไมครูต้องให้คัดลายมือตอนปิดเทอมด้วยอ่ะ
<laughs> ก็เอาไว้ฝึกสมาธิยังไงล่ะ ถ้าเราเขียนภาษาไทยถูก เราก็จะเข้าใจในรูปแบบตัวอักษรนะ
โอ๊ย ทำไมมันยากจัง
โถคัดไทยง่ายจะตายไป เสร็จแล้วเนี่ย
ไหน แก่นแก้วยังเขียนไม่ได้เลย เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่เห็นต้องเขียนเลย พิมพ์เอาง่ายกว่า ไม่เมื่อยด้วย
เราควรภูมิใจในอักษรไทยนะเมฆ เพราะมีไม่กี่ประเทศที่มีอักษรเป็นของตัวเองน่ะ
ปู่ครับปู่ นี่หินอะไรเหรอครับ มีรอยเต็มเลย
อ๋อ เขาเรียกว่าศิลาจารึกไงล่ะ
แล้วมันเขียนว่าอะไรล่ะคะ
เขียนเรื่องราวสมัยสุโขทัย อย่างหลักศิลาเนี่ยเป็นที่มาของตัวอักษรไทยที่พ่อขุนรามคิดค้นขึ้น
โอ้ถ้าไม่มีพ่อขุนราม แล้วก็คงไม่มีตัวอักษรใช้นะคะ
ใช่แล้วจ้ะ ตัวอักษรไทยเป็นมรดกของคนไทย เข้าใจไหมเมฆ
เฮ้
ครับ เข้าใจแล้วว่าเราจะ
เอ้ยเฮ้ย
อืม
ต้อง
เฮ้ย
เอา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 
จักรจี้จักรจี้
เอ้ยจักรจี้
เอาเอา อย่าทะเลาะกันสิหลาน
เอ้ยเฮ้ยเจ้า
อืมเอาอุ้ย
เมฆถ้ากลับมาไม่ได้เราจะทำยังไง อย่าไปเลย
ฮะ อ๋อ ลืมไป เธอมันยายขี้กลัวนี่นา
ฉันไม่กลัวซะหน่อย จะไปก็ไปสิ เฮ้ย เฮ้ย
เย่ ถึงแล้ว
เอ๊ะ <laughs>
ฮะ นี่มันศิลาจารึกนี่
เมืองสุโขทัย รัชกาลพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
อุ๊ย ขอโทษนะคะ เจ็บมากไหม
พวกเจ้าเป็นใครกันน่ะ
ว้าว นี่มันหลักศิลาจารึกใช่ไหมครับ
ถูกแล้วพ่อขุนรามคำแหงมอบหมายให้ข้าเป็นคนแก่ตัวอักษร
แล้วมันเขียนว่าอะไรเหรอคะ
มาข้าจะอ่านให้ฟังนะ เมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี หนึ่งพันสองร้อยห้าศกปีมาแม่พ่อขุนรามคำแหงหาใคร่ใจในใจ แลใส่ลายสือไทย ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ เอ๊ะ นั่นคือสิ่งใด ใบลานหน้าตาชอบกลนั่น และยังตัวอักษรอีก
อุ๊ย ไม่ไม่มีอะไรนี่คะ
นั่นแสงประหลาดจากเจ้าแมวคือสิ่งใด พวกเจ้าเป็นใคร
แก่นแก้วไปเร็ว ไปก่อนนะครับขอบคุณที่อ่านให้ฟังนะครับบ๊ายบาย
โอ้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
พวกเจ้าจะไปไหนพวกเจ้าอยู่ไหน
ไม่มีใครเห็นเราแล้วมั้ง
อืม เร็วๆสิเดี๋ยวกลับไปไม่ทันนะ
เออเออเอาเอาอย่าทะเลาะกันสิ
ไหนใครทะเลาะกันไม่มีนะครับใช่ไหมตะวัน
ใช่ค่ะ
อ๋อดีแล้วล่ะ
คุณปู่คะเมื่อก่อนลายสือไทยนี้ปอมี หนึ่งพันสองร้อยห้า ศกปีมาแม่เพราะขุนรามคำแหงหาใครใจในใจและใส่ลายสือไทยนี้ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้แปลว่าอะไรเหรอคะ
แปลว่าพ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์ตัวหนังสือไทยแบบที่จารึกไว้ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งขึ้นเมื่อพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลบ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เท่ากับ เจ็ดร้อยสามสิบแปด แปลว่าเรามีตัวอักษรไทยใช้มาต้อง เจ็ดร้อยสามสิบแปดปีแล้ว
อืม ใช่แล้วล่ะหลาน <laughs>
ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถ้าไม่มีตัวอักษรก็คงไม่มีตัวหนังสือไทยที่จะเขียนไดอารี่ในวันนี้ต้องขอบคุณพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมากนะครับ
ปู่จะตั้งกระดิ่งเอาไว้ตรงนี้นะเวลาใครมีปัญหาก็มาลั่นกระดิ่งแล้วเดี๋ยวปู่จะมาดูแลเอง
ทุกคนไปกันเลย
อ้าวพวกเองมาช่วยข้าจับโจรหน่อย แล้วตามข้ามา
เมฆเมฆ นี่ไงล่ะกระดิ่งที่พ่อขุนรามคำแหงตั้งเอาไว้เวลาประชาชนจะมาร้องทุกข์
เย่เย่จะได้เข้าไปในวังแล้ว